วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาทำหน้าจอ Desktop สวยๆ แบบนี้ใน Windows 11 นะผมซึ่ง Windows 10 ก็สามารถทำได้เหมือนกัน เดี๋ยวไปชมกันครับว่าหน้าจอแบบนี้ทำยังไง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับ ผมช่องแนะนำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆ หรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมเพื่อนๆ คนไหนสนใจแฟลชไดรฟ์สำหรับลง Windows 10 แล้วก็ลง Windows 11 หรือว่าจะเป็น Microsoft 365 เนี่ยสามารถสแกน QR Code เข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Line Shopping เลยนะครับผมหรือสามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ขายของของช่อง Team Life ได้นะครับ มาเราพูดถึงคลิปวันนี้กันดีกว่าคลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำวิธีการตกแต่งหน้าจอ Desktop ของเพื่อนเนี่ยให้มีมิติหรือว่าให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะที่จริงผมเคยทำคลิปเปลี่ยนหน้าจอเนาะเป็นคลิปนี้นะผมเป็นคลิปนี้ที่ผมทำไว้ก่อนเนี่ยประมาณ 1 ปีที่แล้วนะผมคนดู 3.9 แสนคนเนาะแต่ว่าวันนี้ผมลบมันออกแล้วเนาะก็มาทำในแนวที่ผมเอาให้ดูหน้าคลิปอะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นคือมันดูเรียบง่ายแล้วก็ไม่ดูเลอะเทอะดีเนาะเพราะว่า Windows 11 ของผมเนี่ยก็มีหน้าจอคล้ายๆกับตัวไอคอนแบบหน้าจอเก่าๆที่ผมแต่งไว้ก่อนอันนี้เนาะโอเคครับอันนี้ก็จะเป็น Windows 11 ของผมเนาะสำหรับ Windows 10 ใครที่อยากทำเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะผมอันนี้เป็นหน้าจอเปล่าๆเลยเนาะไม่มีอะไรเลยเอาให้ดูนะผมสมมติผมมีไอคอนประมาณนี้ก่อนอันนี้ผมโชว์ไอคอนเนาะทีนี้เราจะมาซ่อนไอคอนไว้ก่อนนะผมไอคอนก็คือไอพวกนี้เนาะกดคลิกขวาที่หน้าจอ desktop ครับผมแล้วก็ไปที่ View ครับผม View ตรงนี้ สังเกตว่าตรงนี้มันจะมีคำว่าโชว์ไอคอนอยู่เราก็กดติ๊กถูกออกนะผมซึ่ง Windows 10 ก็ทำเหมือนกันนะผมเท่านี้เราก็จะไม่มีไอคอนแล้วเนาะ อันดับแรกครับผมเราไปโหลดอันนี้มาก่อนเข้าไปที่ Google ครับผมเบราว์เซอร์ Google Chrome ก็ได้แล้วพิมพ์คำว่าRainmeter ครับผมRA เนี่ยพิมพ์ตามนี้เลย RAINME meter นะครับผม meter skin ไม่ต้องเอานะ skin เดี๋ยวพาโหลดทีหลังเอาโหลดตัวนี้ก่อน Rainmeter นะผมกด enter ไปครับผม จะมีลิงก์แรกโผล่ขึ้นมาตรงนี้ให้เราคลิกเข้าไปครับผมให้ดาวน์โหลดอันนี้ครับผม ดาวน์โหลดเนี่ย release 4.5.7 เนี่ย ถ้าใครมาดูคลิปย้อนหลังเนี่ยอาจจะเป็นเวอร์ชันที่ใหม่กว่าเนาะอันเนี้ยณวันนี้นะขณะนี้เป็นเวอร์ชันนี้อยู่เนาะก็ดาวน์โหลดขึ้นมาก็เซฟไว้ที่ดาวน์โหลดครับผม พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บก็สามารถดับเบิลคลิกติดตั้งได้เลย ผมดับเบิลคลิกเลยเนาะ ก็จะขึ้นให้ติดตั้งครับผมมันจะมีภาษาให้เลือกเนาะผมขอเลือกเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะเป็นภาษาอังกฤษกันเพราะว่าภาษาไทยเนี่ยมันอาจจะแปลมั่วๆนะอาจจะไม่รู้เรื่องนะผมก็กดโอเคไปครับผม แล้วก็กดที่ next ไปครับผม กดที่ next ไปอีกครับกดที่ install ครับผมปึ้งกด yes ไปครับผมมันถามว่าจะให้ run Rainmeter เลยไหมบางคนส่วนมากเนาะอาจจะเผลอกด run นะครับผมกดติ๊กถูกแล้วก็ run เนาะก็กด finish ไปแล้วกันนะครับผม ตัว Rainmeter พวกนี้มันก็จะ run ขึ้นมาอัตโนมัติเห็นไหม run ขึ้นมาแล้วพวกเนี้ย เราจะปิดยังไงทีนี้เราจะปิดยังไงแล้วก็คลิกขวาครับผมคลิกขวาแล้วก็ unload skin ก่อนปึ้ง อันนี้ก็คลิกขวา unload skin ปึ้ง ก็คือให้มันหายไปเนาะอันนี้ก็คลิกขวาแล้วก็ unload skin ปึ้งครับผมทีนี้หน้าจอเราก็จะเป็นหน้าจอเปล่าๆแต่ว่าตัวโปรแกรม Rainmeter เนี่ยก็จะรันอยู่ปกติเนาะเป็นรูปหยดน้ำแบบนี้นะผมสามารถเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นเป็นประมาณนี้เลย ซึ่ง skin ตัวเนี้ยเขา default มาให้เนี่ยเป็น skin Elasto นะผม Elasto เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้เนาะเราจะไปหา skin อื่นนะผมตอนนี้เรามี Rainmeter อยู่ในเครื่องและเป็นโปรแกรมทำหน้าที่แต่ตกแต่ง skin นั่นเองนะครับผมต่อไปเราจะไปโหลด skin ของ Rainmeter นะผมใครทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้วให้ไปขั้นตอนถัดไปเลยเนาะใครที่ยังทำไม่เสร็จเนี่ยให้ทำขั้นตอนนี้ให้เสร็จเนาะจนกว่าไอ Rainmeter ตรงนี้มันจะขึ้นเป็นหยดน้ำอยู่ตรงมุมขวาด้านล่างตรงนี้นะครับผมหรือบางคนอาจจะขึ้นแบบนี้ก็ได้นะนี่แบบนี้แต่นี้ผมจะโยกมันมาขึ้นข้างบนแล้วกันนะครับผมโอเค ขั้นตอนนี้เสร็จแล้วปุ๊บให้เราเข้าไปที่ Google เหมือนเดิมครับผมพิมพ์คำว่า Rainmeter เหมือนเดิมนะครับผมแต่เพิ่มคำว่า skin ย้อนหลังเข้าไปอย่างนี้ข้างหลังอย่างนี้นะครับผมก็จะเป็น Rainmeter skin นะครับผมก็กดเข้ามาลิงก์แรกเลยผม Rainmeter skin ครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ของ skin ของ Rainmeter นะครับผมก็จะมี skin ให้เราเลือกมากมายเลย ในที่นี้ มันจะมี type ให้เราเลือกนะว่าเราชอบธีมแบบไหนเป็นธีมหรือว่าเป็นพวกเวลาอย่างเงี้ยก็จะมีเวลาให้เราเลือกนะผมหรือจะเป็นSystem Monitoring อย่างเงี้ยเป็นประมาณว่า Monitoring พวกCPU การ์ดจออย่างเงี้ยว่าประสิทธิภาพเท่าไหร่แรมกินประสิทธิภาพเท่าไหร่อย่างเงี้ย Audio อย่างเงี้ยก็จะเป็นคลื่นเสียงเวลาเราเปิดเพลงนะผมอันนี้ก็จะเป็น อุณหภูมิ หรือว่าอะไรต่างๆเป็น widget ของมันเนาะในที่นี้ผมจะเลือกเป็น Rainmeter Clock แล้วกันเนาะเพราะว่าผมชอบอะไรที่มันเป็นเวลานะผมก็เลือก Rainmeter Clock ครับผมแล้วก็กด more คลิก widget นะผมว่า มันจะมี skin ไหนที่เราชอบบ้างนะผมผมก็เลือกไปเนาะผมก็หา skin ที่ผมชอบนะผมสมมติผมได้ skin ที่ผมต้องการละเป็น skin ตรงนี้นะผมหน้าตาดูเรียบๆแล้วก็สวยดีนะผมก็ double click เข้าไปครับผมหรือว่าคลิกครั้งเดียวก็ได้ พอคลิกเข้าไปแล้วปุ๊บจะมีข้างล่างให้ดาวน์โหลดตรงนี้ครับผมเนี่ยข้างล่างให้ดาวน์โหลดตรงนี้เนาะ ก็กดดาวน์โหลดไปครับผม แล้วก็กดเซฟไว้ที่ดาวน์โหลดครับผมก็จะขึ้นมาอยู่มุมตรงนี้นะผม skin จะชื่อSimple Time นะผมก็ double click เข้าไปครับผม double click เข้าไปเพื่อติดตั้งนะครับผม มันก็จะขึ้นมุมตรงนี้เนาะให้เราติดตั้งนะผมแล้วก็กด install ไปเลยนะครับผม พอกด install เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นอัตโนมัติเลยเนาะเห็นไหม skin เนี่ยขึ้นมาอัตโนมัติเลย เป็นเวลาที่ผมต้องการนะก็คือ เป็น skin เวลาที่ผมต้องการนะครับผมก็คือ 2 ทุ่ม 36 นาที วันที่ 21 December ก็คือ 21 ธันวาคม 2021 นะครับผมแล้วก็เป็นวันอังคารนั่นเองนะครับผมอันนี้เราได้เวลามาแล้วปุ๊บเนาะหรือบางคนเนี่ยคิดว่า skin ตรงเนี้ยมันไม่สวยนะผมมันไม่สวยนะครับผมมีเว็บไซต์อีกเว็บไซต์หนึ่งแนะนำนะผมก็คือเป็นเว็บไซต์นี้นะครับผมในเว็บไซต์นี้ก็เป็นเว็บไซต์ skin ของ Rainmeter เหมือนกันนะผมแต่ว่าเว็บไซต์เนี้ยมันจะ skin มันจะสวยกว่า มีตัวเลือกให้เยอะกว่านะผมอันนี้ก็สวยแหละแต่ว่ามันก็แบบมันดูเรียบเกินไปนะผม ผมจะหา skin ที่มันเป็นแบบต้นคลิปของผมนะเนี่ยเป็นเว็บไซต์นี้ครับผมตามนี้เลยนะครับผมเว็บนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะเว็บสำหรับเว็บไซต์นี้ คนที่จะโหลดเว็บไซต์นี้ได้เนี่ยต้องล็อกอินนะครับผมต้อง register ก่อนหรือว่า สมัคร Account ก่อน ไม่ว่าจะเป็น สมัครด้วย Google อย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวเรามาหา skin ครับว่ามี skin ไหนที่ดูดีบ้างนะครับตอนนี้ผมเจอ skin ที่ผมต้องการแล้วเนาะเป็นรูปเวลาที่เป็นแบบต้นคลิปเลยเนี่ยเขียนว่า Saturday ตรงเนี้ยพอเจอแล้วปุ๊บให้กดดาวน์โหลดตรงนี้นะผมเนี่ยมี skin ให้เลือกมากมายแล้วฝั่งขวามือเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกได้เนาะ เราจะเห็นปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ครับผม log in in download เขาจะบอกว่าถ้ายังไม่ล็อกอินเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นให้ log in in download นะผมผมก็จะกดล็อกอินผมก็จะกดดาวน์โหลดไปเลยนะผมในกรณีนี้ผมเคยล็อกอินเข้ามาแล้วนะผมก็จะมี Account เป็นของผมเองก็คือเป็น Account นี้นะผม ใครยังไม่มีเมื่อกี้มันจะขึ้นให้ register หรือว่าให้สมัครสมาชิกนะผมก็สามารถสมัครได้เลย กรอกอย่างเดียวนะผมห้าม Copy มาให้พิมพ์ทุกตัวอักษรห้าม Copy มาเด็ดขาดไม่งั้นจะไม่ได้นะผม Email ก็ต้องกรอกนะผมผมก็กดล็อกอินเข้าไปครับผม แล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้ครับผม มันก็จะขึ้น skin ตรงนี้ขึ้นมาก็เซฟไว้ที่ดาวน์โหลดครับผมผมก็ดับเบิลคลิกเพื่อติดตั้งไปนะครับผม ก็กด install ไปนะครับผม ปึ้ง พอ install เสร็จปุ๊บ เนี่ยเห็นไหม skin มันจะเปิดให้อัตโนมัติเลย เห็นไหมมี skin เวลามาโผล่ตรงนี้มี skin วินติ้งตรงนี้ด้วยนะครับผมพวกนี้ก็ขึ้นมาอัตโนมัติเลยผมก็กดคลิกขวาแล้วก็ unload skin ไปเนาะให้มันปิดไป unload ไปอีกนะครับผม แล้วก็ unload ไปอีกนะครับผมให้เหลือแค่อันนี้อันเดียวนะครับผมทีนี้เราก็จะมี skin นี้ skin เดียวเนาะเพื่อนๆสามารถดูได้ว่า skin ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะก็มากดที่ตัวหยดน้ำตรงนี้เป็น limiter นะผมดับเบิลคลิกเข้าไปก็จะเห็น skin ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะผมถ้าอยากปิดอวตารเนี่ยก็มาดูตรงเวลาเนาะ ชื่อมันก็บอกอยู่นะว่าเป็นเวลาตรงนี้นะผมเนี่ยเวลาตรงนี้เราก็กดคลิกขวาแล้วก็ unload ปุ๊บมันก็จะหายไป อยากเปิด Simple Time อย่างเงี้ย ก็มากด Simple Time แล้วก็กดโหลดตรงSimple Time ก็จะโผล่ขึ้นมาอันนี้ผมจะเปิดตัว Time ตรงนี้นะผมผมจะ unload ตรงนี้ออกไป unload ไปแล้วก็เปิดตัวนี้แทนนะผม ปุ๊บนะผม อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเปิด skin นะผมเนี่ยมันจะแยกประเภทให้เลยเนาะเนี่ยเป็นชื่อ skin แต่ละอันไม่เหมือนกันนะผมสามารถเปิดพร้อมกันได้หรือเปล่านะลองโหลดปุ๊บสามารถเปิดพร้อมกันได้เนาะแต่ว่ามันจะงงหน่อยนะผมจะ unload อันนี้ไปก่อนนะผมอันนี้ก็จะได้ skin มาแล้วทีนี้ เราจะมาโหลดไอ้เสียง เวลาเราเปิดเพลงเนาะเราจะได้มีเสียงครับผม ให้เข้ามาที่เว็บอันนี้เหมือนเดิมครับผมเนี่ย Virtual Skin อันแรกที่ผมให้โหลดนะไม่ใช่อันแรกไอ Limiter Skin อะที่ผมให้พิมพ์ใน Google นะผม แล้วก็มาที่ Audio Virtualizer นะครับผมแล้วก็เลือกเป็น More Skin นะครับผมมันก็จะมี wave เป็นคลื่นให้เรานะว่าเราต้องการคลื่นเสียงแบบไหนเวลาเปิดเพลงนะครับผมเนี่ยครับผมเราก็เลื่อนหา skin ที่เราชอบนะ skin คลื่นเสียงที่เราชอบนะผมในที่นี้ผมจะเลือกเป็น Monster Cat Visualizer เนาะหรือว่าจะเอานี้ดีเอา Floss ดีกว่าFloss เนี่ย Floss แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับผมปึ้ง ก็จะขึ้นให้ เซฟผมเราก็เลือกเซฟไว้ที่ดาวน์โหลดพอติดตั้งเสร็จปุ๊บพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บก็ดับเบิลคลิกเพื่อติดตั้งเลยนะครับผมกด install ไปมันก็จะเด้งมาให้เราตั้งค่านะว่าเราต้องการให้ color เป็นสีไหนนะผมผมเลือกเป็นสี เหลืองๆแล้วกันประมาณนี้ เหลืองประมาณนี้ เหลืองแบบนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็อันนี้ไม่ต้องตั้งค่าเลยนะก็ปล่อยมันไปก็กดปิดไปได้เลยนะผม เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดYouTube สักอันดูคลิปนี้แล้วกัน ลองดู
Windows แบบธรรมดาให้มีลูกเล่น
เห็นไหม
ให้มีสีสันแบบนี้
มีคลื่นเสียงขึ้นละ
ผมจะลองเปิดเพลงให้นี้ครับผม
เนี่ย
มันจะมีคลื่นเพลง
เราก็เลื่อนมาอยู่ข้างหน้าเนาะ
เปิดอยู่ระหว่างที่เราเล่นเพลงนะผม
ของผมก็จะเป็นประมาณนี้
จะตกต่ำแค่ไหนก็ทำได้ เดี๋ยวไปชมในคลิปครับว่าทำยังไง
เพื่อนๆก็ ลองเลือกดูนะว่า skin แบบไหนที่เพื่อนๆชอบเงี้ยเนี่ยมีหลายอันเลย ก็สามารถไปเลือกได้แล้วก็ใช้วิธีการติดตั้งเหมือนกันครับผมคอนเซปต์การติดตั้งเดียวกันนะครับผม มีหลากหลายให้เลือกเลยชอบแบบไหนก็เลือกเอาเนาะพอไม่เปิดเพลงเนี่ยมันก็จะหายไปอัตโนมัตินะครับผม เราไปดูใน Rainmeter ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยฟลอตเมื่อกี้ขึ้นแล้ว เป็นตัวขึ้นเสียงนะผมเมื่อกี้นะครับผมต่อไปพอได้ Rainmeter ครบแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะไปเอา Desktop มาจากไหนหรือว่าหน้าตา wallpaper เนี่ยมาจากไหนนะผมให้เราเข้าไปที่Google เหมือนเดิมครับผมพิมพ์คำว่า Bing ครับผม Bing Wallpaper ตามนี้ครับผม Bing Wallpaper กด Enter ไปนะผม ก็เข้าไปที่ลิงก์แรกเลยครับผมปึ้ง หน้าตาลิงก์ก็จะเป็นประมาณนี้ให้เราเข้าไปที่install ตรงนี้นะผมจะมี ปุ่มให้คลิกเลย install now นะผมก็กดไปครับผม มันจะขึ้นให้เราโหลดเนาะเราก็เลือกดาวน์โหลดไว้ที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมกดเซฟไปนะผม ไฟล์ประมาณ 11.4 เมกนะผมคือตัว Bing Wallpaper เนี่ยเป็นโปรแกรมของ Microsoft เนาะเป็นโปรแกรมที่เขาจะเอาหน้าจอ Desktop หรือว่า Wallpaper เนี่ยมาให้เราใช้เนี่ยฟรีๆเลยฟรีๆเลยมีการเปลี่ยนทุกวันนะผมทุกวัน อาจจะเป็นช่วงเย็นเนาะช่วงประมาณ 2 ทุ่มอย่างเงี้ยมันอาจจะเปลี่ยนเองนะผมเราไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรเลยคือโปรแกรมมันจะเปลี่ยนให้อัตโนมัติมันจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับผมพอมันโหลดเสร็จปุ๊บเราก็ดับเบิลคลิกเพื่อติดตั้งครับผมรอสักพักหนึ่งนะ เขาบอกว่ารูปภาพสวยๆมีแค่จุดเดียวเท่านั้นอ่านหน่อยตั้งค่า Microsoft Bing ให้เป็นโฮมเพจของฉัน ตั้งค่า Microsoft Bing ให้เป็นผู้บริหารค้นหาของฉันเริ่มต้นนะผมในที่นี้ผมจะติ๊กออกนะเพราะว่าผมไม่อยากให้ตัว Microsoft Bing เนี่ยเป็นการค้นหาเริ่มต้นนะผมผมก็ติ๊กออกนะผม2อันเลยนะผมก็กดติดตั้งตรงนี้นะผมรอเขาติดตั้งแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวหน้าจอมันจะเปลี่ยนเองนะคอยดูตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วปุ๊บก็กดปุ่มดำเนินการให้เสร็จเลยนะผมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวน่าจะรันขึ้นมา โอเคตอนนี้รันขึ้นมาเรียบร้อยแล้วมีไอคอนอยู่ขวามือเห็นไหมเนี่ยมีไอคอน Bing อยู่ขวามืออย่างเงี้ย ผมก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะโอเคมันเลื่อนขึ้นไปข้างบนให้แล้ว ถามว่าหน้าจอเนี้ยมันอิงมาจากไหนนะผม มันอิงมาจากไหนมันอิงมาจากเว็บไซต์ของมันนะครับผมผมลองดับเบิลคลิกเข้าไปนะผม ไปที่ Bing Wallpaper นะเนี่ยเห็นไหม คือตรงเนี้ยมันเปลี่ยน เป็นรูปอะไร มันก็จะเปลี่ยนตามในทุกๆวันนะครับผมทุกๆวันมันจะเปลี่ยนตามเลยไม่มีวันไหนไม่เปลี่ยนเนาะคือหน้าจอเราเนี่ยก็จะได้แบบหน้าจอที่มันแปลกใหม่ตลอดเวลามี Desktop ที่มันเปลี่ยนตลอดเวลาอย่างเงี้ยบางวันอาจจะเป็นรูปสัตว์บางวันอาจจะเป็นรูปบริวบางวันอาจจะเป็นรูปคนอย่างเงี้ยมีให้เลือกหลากหลายเลยสังเกตว่าคลิปผมแต่ละคลิปเนี่ยจะมีภาพหน้าจอ desktop เนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะครับผมเพื่อนๆก็ลองนำไปปรับใช้กันดูเนาะใครติดปัญหาอะไรสามารถทักมาถามได้นะครับผมสำหรับการตกแต่งหน้าจอแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงดู โอเคไม่ใช่เพลงเป็นคลิปแล้วกัน เนี่ยก็จะมีหน้าจอสวยๆแบบนี้แล้วก็มีเสียงมีคลื่นเสียงแบบนี้ขึ้นแล้วครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ทีม Life Channel อีกเช่นเคยนะครับผมช่องที่นำ trick การใช้งาน Windows แล้วก็
แล้วก็จะมีภาพเวลาอย่างเงี้ยเวลาเรา เปิดเพลงหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถเปิดดูหน้าจอตัวเอง ได้มันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง
Microsoft Excel มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
นะครับ ลองไปทำกันดูครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ